สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม หกห้า เนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขแต่ละแนวทางแค่นั้นนะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ หก กับ เก้า นะคะ ก็ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ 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 หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า อย่าลืม เจ็ด เจ็ด เด้อเบิ้ลในตัวนะคะ สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด หก หก เก้า เก้า นะ สามตัวก็ สี่ เจ็ด หก เจ็ด หก เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด หก จับคู่ก็ สี่ หก หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า หก หก เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะคะ ก็ของเมื่อวานนี้เนาะ ฮั่งเส็งบ่ายมาเข้าเช้าสามตัวตรงๆสองตัวบนล่างเนาะก็ยินดีกับคนที่ถูกเด้อ ก็ขอให้โชคดี ถ้าซื้อตามที่เราบอกนะถูกแน่นอนเนาะ ฮั่งเส็งบ่ายค่ะ หกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์ หกศูนย์หกหนึ่ง หกสองหกสี่รูดเอาก็ได้เด้อหกห้าหกเจ็ดหกเก้า เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าเก้า หกเก้าสามเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าสี่หกเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าศูนย์ จับคู่ก็หกศูนย์ศูนย์หกหกเก้าเก้าหกหกเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ อย่าลืมเช้ากับบ่ายเลขมาคล้ายๆกันนะคะ หกเจ็ดเก้านี่มาเหมือนกันเลย อย่าลืมบ่ายมาซื้อเช้าเช้ามาซื้อบ่ายนะคะ ต่างกันสี่กับศูนย์แค่นั้นเองเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ก็ยินดีกับคนที่โชคดีเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ ขอบคุณทุกคน ที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์ก็ช่องน้ำน้ำเพชร พารวยเนาะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ